This is
สนับสนุนโดย Toyota AutoJam Thailand dot com Auto Weekend Meeting View Resort at เขาใหญ่
และนี่ก็คือเจ้า Hilux Champ ค่ะ นอกจากที่จะรังสรรค์เป็น food truck แล้วนะคะ เขายังสามารถตกแต่งเป็น motorhome ได้ด้วยค่ะ อย่างคันนี้เลยเรียกได้ว่าหรูหรามากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้นะคะคอนเซปต์เขาเขียนเลยว่าเป็น work from anywhere ค่ะ แปลว่าใครที่ work hard play hard เนี่ยคันนี้เนี่ยเหมาะสมมากๆเลยนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะนั่งทำงานไปด้วยเห็นไหมคะ มี space ส่วนตัวของเราเอง แถมเรายังขับไปเที่ยวได้อีกด้วยค่ะ ที่สำคัญมาดูตรงนี้ค่ะ ด้านท้ายรถเขายังสามารถบรรทุกสิ่งของอะไรไปอีกได้เยอะแยะมากมายเลย เหมาะกับสายไปแคมป์มากๆเลยค่ะ โอ้โห แค่เห็น สอง คันเนี่ยก็เรียกว่าว้าวแล้วนะคะ จากค่ายโตโยต้าเดี๋ยวมิสไซจะพาเข้าไปดูข้างในอีกว่าเขาจะเอาอะไรมาโชว์ เนี่ยแค่มองแค่นี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามีหลาย segment มากเลยค่ะคุณผู้ชม ไปดูกันเลย และไฮไลท์บนเวทีของค่ายโตโยต้าคือ สอง คันนี้เลยค่ะ นั่นก็คือ Camry นะคะทางด้านนู้น และนี่ค่ะ GR Corolla ค่ะ สีแดงเตะตาเลย ถ้าสังเกตดีๆนะคะ การตกแต่งเขาเนี่ยจะพิเศษมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านฝากระโปรงเนอะเมื่อกี้มิซายเห็นแล้วรู้สึกว่ามันน่าขับมากๆเลย เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆว่าพิเศษยังไงบ้าง
ปีนี้เรานำรถเนี่ยเมื่อกี้อย่างที่บอกนะทุกช่วงชีวิตของของของลูกค้าชาวไทยนะครับ เรามีรถยนต์ทั้งหมด สิบสอง รุ่น ยี่สิบห้า คัน มาจัดแสดงในบูธวันนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรามาพร้อมกับแพ็กเกจสินเชื่อการเงินดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็บริการหลากหลายครบวงจรตั้งแต่ Used Car T Connect ที ซี เอฟ อาร์ Plus Toyota Sure Auction Express เรียกได้ว่า value chain ของเราทั้งหมดเลยยกขบวนมาที่นี่ทั้งหมดเลยครับ ถ้ามาเนี่ยท่านจะเจอทัพรถยนต์ไฮบริดนะครับ ซึ่งจะมี Camry ใหม่ นะครับ แล้วก็ Altis ใหม่นะครับ ก็เรียนว่าดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยนะครับ หรือก็ทำให้ท่านสามารถที่ผ่อนเริ่มต้นได้เพียงประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท รับประกันแบตเตอรี่ไฮบริด สิบ ปีนะฮะ และที่สำคัญก็คือถ้าเป็นโซนรถกระบะนะครับ เราก็จะมี Hilux Series เรียกว่ามาครบ มีทั้งวันนี้มีรถป๊อปคอร์นมาโชว์ด้วย Hilux Champ นะครับ แล้วก็มีรถที่เป็น work from anywhere work นะครับ เป็นรถดัดแปลงจาก Hilux Champ แล้วก็ตัว Fortuner น้องใหม่ล่าสุด Fortuner Leader นะครับ ตัวนี้เป็นทางเลือกสำหรับคนที่ต้องการรถ พี พี วี ในราคาที่จับต้องได้นะครับ ตัวพระเอกของเรานี่ที่เห็นบนเวทีนะครับ ก็ตัวแรงของเรานะครับ Toyota เอ่อ จี อาร์ Corolla แล้วก็เอ่อ จี อาร์ Yaris นะครับ ตัวนี้ Limited นะครับ ในโลกมีไม่กี่คัน ก็เมืองไทยได้มานิดหน่อยนะครับ ถ้าจะจองต้องรีบจองนะครับ ไปที่เว็บไซต์นะครับ แล้วก็รีบเข้าไปจองนะครับ มาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ Ativ Nightshade ก็จะเป็นตัว Decorate ดีไซน์ใหม่ล่าสุดนะครับ ก็ ลองเรียนเชิญแล้วก็ลองมาดูได้ครับ ก็แน่นอนฮะ ปีนี้แคมเปญต้องเรียกว่าพิเศษสุด น่าจะเคยได้ยินแคมเปญ Carnival นะครับ ว้าว สอง ต่อนะครับ ก็มูลค่าของรางวัลรวมทั้งหมด สองร้อยสามสิบเอ็ด ล้านนะครับ ว้าวแรกนี้ก็คือมาถึงมาสแกน คิว อาร์ Code นะครับ สแกน คิว อาร์ Code เนี่ย ลุ้นนะฮะ รับส่วนลดสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาท หรือส่วนลดดอกเบี้ยสูงสุดถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ออกรถเสร็จมาลุ้นต่อว่าอาจจะได้ของรางวัลไม่ว่าจะเป็นทองคำแท่ง iPhone สิบหก หรือว่า Central Shopping Voucher นะครับ ทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบห้า รางวัลนะครับ เรียกว่าดีล ทุกอย่าง โปรโมชั่น แคมเปญ แล้วก็ Lucky Draw มีหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากเรียนเชิญทุกท่านให้มาที่งานนะครับ โอกาสสุดท้ายก่อนจะปิด ที่ท้ายปีนะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านมาที่งาน Thailand International Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ ที่นี่นะครับ เมืองทองธานี Impact Challenger Hall นะครับ จนตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบ ธันวาหรือ ไปที่ผู้แทนจำหน่ายทั่วประเทศของเราก็ได้ครับ
ทุกๆคนค่ะตอนนี้นะคะมิไซก็อยู่ในบูธที่คนค่อนข้างแน่นมาก นอกจากคนแน่นไม่พอนะคะ รถที่เขานำมาโชว์เนี่ยเยอะสุดๆเลยค่ะ แต่ว่าคันข้างๆมิไซเนี่ยน่ารักมากๆ เพราะว่าเขาเป็นคันใหม่ที่มาเปิดตัวในงานนี้นะคะ ดูสิคะสีสวยสุดๆเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือ ไนน์ วัน วัน Carrera นั่นเองค่ะ และถ้าจะแพนกล้องไปดูนะคะ มีรถที่สีสวยเยอะแยะมากๆมายเลยล่ะค่ะ และที่สำคัญค่ะไฮไลท์ที่เขาอยู่บนเวที นี่สีม่วงทั้งสองคันเลยนะคะ ม่วง สอง แบบ สอง สไตล์เลยนะคะ คันแรกนั่นก็คือ Macan อี วี ซึ่งคันนี้นะคะ เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Porsche เลยล่ะค่ะ ส่วนคันทางด้านซ้ายนะคะ ก็คือ Taycan Turbo จี ที ค่ะ เดี๋ยวมิสไซจะพาไปชมใกล้ๆเลย และใครที่เป็นสาย เอส ยู วี นะคะ วิซาแนะนำคันนี้เลยค่ะ Macan ค่ะ เห็นไหมคะ สีเขาเนี่ยแสบซวงเตะตาอีกเช่นเคยค่ะ ตามมาดูเลยนะคะ เป็นคันใหญ่มากๆ แล้วก็รู้สึกได้เลยว่าในตัวรถเนี่ยจะกว้างสบายมากๆเลยค่ะ มาที่บูธ Porsche เนี่ยก็มีหลากหลายมากจนทำให้มิไซเลือกไม่ถูกเลยนะคะ แต่ว่าช่วงหน้าค่ะจะพาไปชมรถไฟฟ้า แล้วก็ไปดูมอเตอร์ไซค์ที่นำมาโชว์ในงานนี้กันค่ะ
This is Offroad Trophy.